เอาวันนี้คำถามที่ผมสรุปรวมเนี่ยใน inbox เนี่ยเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการหลั่งอาจารย์ อาจารย์พอจะมีข้อแนะนำเกี่ยวกับการหลั่งว่าควรหลั่งอย่างไรหรือผู้หญิงควรจะดูแลตัวเองไงเวลาที่แฟนถึงจุดสุดยอด
อืม คืออย่างแรกที่เราจะต้องรู้เลยนะครับคือการหลั่งไม่ว่าจะภายนอกภายนอกภายในครึ่งนอกบ้างครึ่งในบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ต้องถือว่าไม่ใช่วิธีการคุมกำเนิดที่ดีนะครับ
อืม
โอกาสจะท้องเนี่ยมีสูง แล้วยิ่งถ้าไปแจ็คพอตช่วงที่มีไข่ตกมีไข่รออยู่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
โอกาสที่จะพลาดตั้งท้องโดยไม่ป้องกันเนี่ยจะมีสูง
อืม
แล้วพวกนี้ถ้าไม่แน่ใจนะครับ อาจจะต้องกินยาคุมฉุกเฉิน แต่ยาคุมฉุกเฉินเองเนี่ยประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดเนี่ยมันแค่ประมาณ
ครับ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เองมันต่ำ
ครับ
มันการกินยาคุมแบบรายเดือนกินเป็นทุกวันอย่างเงี้ยน่าจะดีกว่านะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วย
ครับ
เพราะว่า ปัจจุบันยาคุมแบบที่เป็นฮอร์โมนรวมที่กินเป็นรายเดือนทุกวันเนี่ย
ครับ
มันจะมีประโยชน์หลายอย่างนะครับ ผิวสวยหน้าใสไร้สิวอารมณ์ดีช่วยควบคุมรอบเดือนไม่ปวดท้องเมนเมนมาไม่เยอะ
อืม ครับ
ประโยชน์มีค่อนข้างเยอะครับ
ครับผมอาจารย์ไม่เกี่ยวใช่ไหมว่าผู้หญิงเนี่ยจะถึงจุดสุดยอดหรือไม่มีถึงจุดสุดยอดก็ท้องได้
ไม่เกี่ยวครับ
อืม
เรื่องของจุดสุดยอดเนี่ยเป็นความเรียกว่าเป็น sex satisfaction นะครับ
ไม่ได้เกี่ยวนะฮะ
ไม่ได้เกี่ยวครับ
อืมเพราะฉะนั้นถ้าคุณหลั่งออกมาแล้วนั่นหมายความว่าผู้หญิงจะถึงจุดสุดยอดหรือไม่
ไม่ใช่ว่าโอ้ยถึงจุดสุดยอดแล้วโอกาสจะท้องสูงกว่าไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่อืมเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะไม่ถึงจุดสุดยอดแต่ว่าเมื่อมีการหลั่งเข้าไปแล้วคุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น
ถูกต้อง
มันอาจจะส่งผลกับคุณไม่ว่ากรณีใดๆที่คุณต้องรับผิดชอบมัน
โดยเฉพาะอย่างที่บอกนะครับการไปมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ได้ป้องกัน
อืม
หรือการหลั่งภายนอกภายในครึ่งนอกบ้างครึ่งในบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ในช่วงกลางรอบเดือนนะครับอันนี้ต้องสำคัญเหมือนกัน
ครับผม ครับผม